ในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ชุดเซตเลเวล 80 ของอาชีพ Priest กันนะครับผมว่าตกลงแล้วเนี่ย Priest ของเราเนี่ยใส่อะไรดีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้แบบว่ามานั่งสลับไอเทมให้ดูนะครับผมว่าเฮ้ย goblin เป็นอย่างนี้ sprint เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าผมแค่จะมาพูดในมุมมองความคิดเห็นผมว่าไอชุดที่หลายๆคนเถียงกันว่าจะเอาอันไหนดีเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยเห็นเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับอะไรนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครแบบมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่าเฮ้ยมีอะไรที่แบบผมพูดแล้วรู้สึกว่าเห็นต่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเพื่อที่จะได้เป็นความรู้แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านด้วยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากชุด goblin ก่อนละกันนะครับผมอ่ะมาดูความสามารถที่เป็นเซตก่อนนะครับความสามารถที่เป็นเซตของ goblin เนี่ยคือได้รับ damage จากธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเบาลง 10% แล้วก็ Max SP ถึง 15% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความสามารถเซตเนี่ย ได้รับ damage ธาตุสี่ธาตุนี้เบาลงถามว่าดีไหมผมก็ว่าดีนะครับแต่หลักๆที่เราจะได้ใช้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นไฟนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงอย่างซามูไรอย่างเช่นกวางอย่างเช่น Fire Lord เนี่ยทุกส่วนใหญ่ล้วนๆเป็นธาตุไฟทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กันไฟ 10% เนี่ยน่าจะเน้นการสัตว์เลี้ยงมากที่สุดนะครับส่วนธาตุอื่นๆเนี่ยอาจจะมีจากอาชีพต่างๆบ้างนะครับอย่างเช่นแบบ Storm Gust หรือว่าแบบการกดลูกธนูหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นเคสที่แบบเกิดได้น้อยเพราะว่าตอน high class เนี่ยอย่าง Wizard เนี่ยเขาก็จะใช้ Gravity Field กันซึ่งมันเป็นธาตุวิญญาณนะครับหรือว่า อาจจะมีบางคนที่ไปเล่น Storm Gust บ้างแต่คนส่วนใหญ่ที่เล่น Storm Gust เนี่ยก็จะเป็น ผู้เล่น Wizard ที่เป็นสาย CC Damage ไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าหลักๆตรงนี้เนี่ยที่จะเอาไว้กันเนี่ยก็คือไฟนะครับที่กันพวกสัตว์เลี้ยงได้อย่างดีนะครับ 10% ทีนี้เรามาค่อยๆดูแยกชิ้นของ goblin กันนะครับ goblin เนี่ยความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือเลือดนะครับเสื้อนะตัวเสื้อเนี่ยเลือดเลยนะครับเพราะว่า max เลือดตรงนี้ 1,000 แล้วบวกข้างล่างให้อีก 10% เพราะฉะนั้นการที่คุณใส่เสื้อ goblin เข้าไปเนี่ยเลือดคุณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแบบค่อนข้างใช้ได้ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ก็ขึ้นเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมเสื้อ goblin นะครับผมต่อมาก็คือผ้าคลุมนะผ้าคลุม goblin เนี่ยก็คือจะเป็นผ้าคลุมที่กัน damage ระยะไกล ทีนี้เนี่ยเราก็จะกันพวก snipe ได้กันพวก skill ระยะไกลต่างๆได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเป็นกายภาพนะไม่เกี่ยวกับเวทนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยอาจจะกัน wizard ได้ด้วยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ range P damage reduction P ก็คือ physical นะครับก็คือกายภาพนั่นเองนะกันพวก snipe เป็นหลักหรือว่ากันพวก assassin นะ assassin ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองไป test อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็จะ ช่วยลด damage ตรงนี้ได้นะ อย่างที่หลายๆคนเล่น snipe ทราบนะครับว่าเลเวล80 เนี่ย snipe พอมันใส่เป็นธนูใหม่ แล้วก็พวก set White Wing แล้วเนี่ย damage เขาเนี่ยจะโคตรแรงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยกัน damage ของ snipe แล้วก็นกของเขาได้ ใช้ได้ประมาณ 10% นะครับผมนี่ก็คือตัวผ้าคลุมนะ แล้วถ้าเกิดเขากดธาตุมาด้วยเราก็อาจจะโดนเบาลงนะ แต่ว่าพอ snipe รู้แบบนี้แล้ว snipe ก็อาจจะไม่ได้กดธาตุพวกนี้ อาจจะกดเป็นธาตุ holy แทนอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็รองเท้านะฮะ รองเท้าเนี่ยก็คือได้ทั้งเลือดได้ทั้ง SP แล้วก็จุดเด่นของเขาคือ move speed นะครับ ก็คือสามารถที่จะวิ่งเร็วขึ้นได้อีก 5% นะ เมื่อเทียบกับรองเท้าอื่นๆ อย่างเช่น Sprint หรือว่า Whittle Tree ที่ไม่มี move speed รองเท้า goblin เนี่ยก็จะวิ่งได้เร็วประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยในความคิดเห็นผมนะ ถ้าเกิดใครที่จะเล่นเซต goblin เนี่ยต้องเป็นคนที่เน้นเล่น Guild League นะครับเน้นเล่น Guild League PVP Team Deathmatch หรือว่า Guild Expedition นะ ผมว่า 3 โหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมาะกับการที่เราจะเลือกเซต goblin มาใส่นะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยมาดูที่เซต sprint กันบ้างนะครับเซต sprint เนี่ยเอาดูภาพรวมก่อนนะครับ ใส่ครบ 3 ชิ้นปุ๊บเนี่ยคุณได้เลือด 7%ได้ SP 7%ได้ Common Cooldown ลบ 15%และ M Damage อีกตั้ง 10%ซึ่ง M Damage 10%นี่ถือว่าเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้ Priest ของเราเล่นเล่นเป็นเซตใครที่เล่นเป็นสาย damage เขาก็จะเล่นเซต Magic Code M Damage แค่ 3 เอง แต่พอมาเป็น sprint เนี่ยเพิ่มจาก 3 มาเป็น 10%คือเยอะนะครับ แน่นอนว่าเห็นแบบนี้แล้ว สายเวท สาย damage แมกนัสหรือแม้แต่สาย support ที่เป็น heal ก็อยากจะได้เซต sprint ตรงนี้นะครับ เพราะ heal แรงด้วยcooldown บาง skill ลดลงนะครับผมแล้วก็ยังได้เลือดอีกนะครับผมทีนี้เรามาดูแยกชิ้นกันนิดหนึ่งนะครับ เสื้อก่อนเสื้อ sprint นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการลดร่ายได้ 10%นะ Variable Cast Time เนี่ยจริงๆ ถ้าใครเล่นมาถึง 80 แล้ว แล้วทำตัวมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย 10%ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับแต่ถามว่าช่วยไหมก็ช่วยอาจจะนิดนึงนิดนึงนะครับในเรื่องของการลดร่ายอาจจะทำให้เราเนี่ยเอา Dex ออกได้แล้วก็ไปใส่ Vit แทน ถ้าเกิดใครที่อยากเล่นเป็นสาย support นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม M Attack นะครับ M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ก็จะเหมาะกับสาย damage อย่างมากๆเนาะเพราะว่า M Attack ก็พลังโจมตีเวทอ่ะมันก็ช่วยดันให้มัน damage มันแรงขึ้นได้นะครับแล้วก็รวมถึงการ heal นะครับการ heal ของคุณก็จะแรงขึ้นด้วยนะ heal เดี่ยวนะ heal ในที่นี้คือ heal เดี่ยวนะครับการ heal ของคุณก็จะแรงขึ้นด้วยจากการตีบวกเสื้อตัวนี้นะครับทีนี้มาดูผ้าคลุม Rider Insignia นะครับตัวนี้เนี่ย จะมีการเพิ่ม Index นะครับคือความสามารถไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ทุกๆ 2 บวกเนี่ยก็จะได้ MDef 1นะครับคือ โดยรวมถ้าเกิดดูแค่ตัวมันเปล่าๆเนี่ยผมมองว่ายัง เฉยๆยังเฉยๆ เพราะว่า Priest เราเนี่ยเราอัพ INT อยู่แล้ว MDef ของเราก็เยอะอยู่แล้วนะ เพิ่มมานิดหน่อยก็คิดว่าไม่ได้ส่งผลมากนะครับชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็เลยแบบไม่ค่อยมีความโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูที่รองเท้าต่อนะครับ รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม INT นะครับ เป็นเพิ่ม INT เป็นหลักเลยนะบวก 6บวก10บวก15 เพิ่ม INT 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 หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มค่า INT การที่เพิ่มค่า INT ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม M attack ด้วย ช่วยในเรื่องของการลดลายนิดนึงนะครับช่วยในการเพิ่ม M def SP อะไรพวกนี้นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากเท่าไหร่ก็คือเป็นการเพิ่ม INT หลักๆ ที่โดดเด่นน่าจะเป็นชุด แล้วก็ความสามารถโดยรวมของเซตเขานะครับ เพราะฉะนั้นเซต sprint เนี่ย สำหรับผมนะ ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการจะเล่นเป็น damage เล่นเป็น damage แมกนัสเป็นหลักๆ damage ในการฟาร์มดีขึ้น damage ในการลงดันนะครับ เล่นแมกนัสเล่นจูเด็กนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย เล่น Guild League ก็ได้ เพราะว่าผมเล่นเป็นตัว damage หลัก ผมมีเหมือง ผมมีไฮด้าก็เล่น sprint ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วในแง่ของสาย support ใส่ sprint work ไหมถ้าเกิดว่าคุณเน้นเป็นการ heal เดี่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างโอเค เพราะว่าคุณได้ INT จากรองเท้าแล้ว คุณได้ M Attack จากเสื้อ แล้วคุณก็ยังได้ M Damage อีก ตรงนี้ก็สามารถที่จะ heal ได้ แต่แน่นอนว่าความถึกเนี่ย คุณก็ต้อง แลกไปกับ goblin goblin เนี่ยถึกกว่า แต่ sprint เนี่ย heal ได้ดีกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ goblin หรือใส่ sprint เนี่ยสิ่งที่จะหายไปเนี่ยก็คือการ Sanctuary นะครับการ Sanctuary ของคุณเนี่ยจะเบาลงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่นสาย support นะครับที่ใส่เป็นพวกเซตอีเดนเนี่ยคุณจะใส่ Vital Tree Shoe นะครับVital Tree Shoe เนี่ยเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ดีมากๆสำหรับสาย heal หรือสาย Sanctuary นะครับเพราะว่า รองเท้าตัวนี้ครับมันได้ Healing Effect 5% แล้วก็ Healing Receive Effect 5% เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องค่า heal ได้เยอะ ใครที่ชอบ การทำคะแนน heal ในการล่าบอสเนี่ยตัวนี้จะเหมาะนะครับ Vital Tree Shoe จะเหมาะมากๆ เพราะว่ามันทำให้ Sanctuary เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะในทางกลับกันไอตัว sprint เนี่ยไม่ได้ทำให้ San แรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะมาทางที่แบบว่าอยากให้ San แรงเนี่ยคุณก็จะต้องทำรองเท้าตัวนี้นะครับแล้วไปเลือกใส่คู่กับอย่างอื่นนะครับหรือคุณจะใส่เป็นอีเดนเหมือนเดิมก็ได้นะคุณจะใส่เป็นอีเดนเหมือนเดิมก็ได้เพื่อกันไร้ธาตุตรงนี้นะครับกันไร้ธาตุตรงนี้เนี่ยกันอะไรได้บ้างหนึ่งเลยหลักๆที่จะใช้กันเยอะที่สุดก็คือนกของ sniper เพราะว่ามันเป็นไร้ธาตุคุณจะโดนลด damage ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็ใส่ 2 ชิ้นใช่ไหมก็กันไร้ธาตุได้แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเซต2ชิ้นน่ะมันเลยไม่ได้แบบว่าอาจจะลองอ่านแล้วอาจจะไม่ได้ดูดีเท่ากับพวกแบบเซต sprint อะไรแบบนี้นะครับอันนี้คุณก็ต้องเลือกเอานะว่าคุณชอบแบบไหนนะถ้าเกิดว่าคุณเน้นล่าบอสจริงๆเนี่ยหารองเท้านี้มาใส่นะครับน่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับสำหรับ Whittle Tree Shoe นะอันนี้ก็คือเรื่อง3เซตหลักๆที่ผมอยากจะบอกนะครับ Goblin Sprint แล้วก็เซต Eden คู่กับ Whittle Tree Shoe อันนี้เพื่อนๆก็เลือกเอาก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยอยากจะ adapt ก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบว่า Whittle Tree กับ เซต Eden ก็ได้นะคุณอาจจะใส่ Whittle Tree อันนี้นะครับคู่กับ เสื้อ sprint ก็ได้ใส่เสื้อ sprint เพราะมันได้ M Attack นี่อ้าวก็ฮิวแรงกันขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าอันนี้เพียวๆมันก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์ละนะครับแล้วตรงนี้ได้อีกนะครับแล้วผ้าคลุมคุณก็อาจจะไปหาแบบการระยะไกลใส่ก็ได้คือคุณสามารถ mix and match ได้บางทีเราอาจจะไม่ต้องพึ่งเซตก็ได้นะครับเข้าใจไหมสามารถ mix and match ได้ถ้าเกิดว่าคุณกะว่าจะไปเล่นรองเท้าตัวนี้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในความคิดเห็นของเรื่องชุดเซ็ต80นะฮะใครเห็นแบบเห็นต่างอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยว่าเฮ้ยผมว่าไอ้ตัวนี้ก็ดีนะมันสะท้อนมันหลบมันอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้อะทีนี้มาถึงเรื่องของโล่นะครับโล่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายๆคนเถียงกันว่าอันไหนดีสุดนะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่ามันไม่ได้มีอันไหนดีสุดมันแค่ดีในด้านของมันนะครับอันแรกเลยที่เป็นโล่อันใหม่ที่เข้ามาตอน80นะครับโล่วาคิลี่นะครับโล่วาคิลี่เนี่ยใส่นะครับแล้วหลักๆก็คือจุดเด่นหลักๆก็คือกัน4ธาตุนี้ 20% นะแต่ว่า2ธาตุหลังเนี่ย คือแทบจะไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในพวกคอนเทนต์ PVP คือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Shadow Undead ไม่ได้มีใครตีเป็นอย่างนี้แต่ว่าอาจจะเอาไปกันพวก Boss หรือ Monster อะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ Boss หรือ Monster เนี่ย เราไม่ได้แบบว่าอยากลด damage มันเราอยากโดน damage มันเยอะเพราะว่าเราอยากได้แต้ม heal ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้2อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับหลักๆที่จะกันเนี่ยน่าจะเป็นการกันไฟมากกว่านะ 20% นะแล้วใส่คู่กับเสื้อ goblin เนี่ยมันรวมกันได้ตั้ง 30% นะลด damage จากสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับสัตว์เลี้ยงหาย damage หายไป 30% นะกวางเอยซามูไรเอยอะไรอย่างเงี้ยครับ damage หายเยอะนะ 30% ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครที่อยากจะเน้นตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่โล่วาได้นะครับกับอีกอันนึงก็คือใครที่เน้นการทำคะแนน heal บอสหรือว่าต้องการ heal แรงๆเพื่อโชว์ว่าฉัน heal แรงเนี่ยก็ต้องมา Immune Shield นะครับเพราะ Immune Shield เนี่ยบวก Healing Effect ตั้ง 12% แล้วก็ Receive อีก 12% นะหมายความว่า heal ตัวเองเนี่ยแรงขึ้นตั้ง 24% เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Immune Shield เนี่ยก็เลยน่าสนใจมากนะครับมันพัฒนามาจากตอน 70 เนี่ยเพิ่มมา 2% นะตอน 70 เนี่ยReceive เนี่ยได้แค่ 10แต่ว่าพอ 80 ปุ๊บเนี่ย Receive เนี่ยได้ 12% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นโล่ที่เป็น เทพเจ้าของการ heal อยู่ใครที่เน้นการ heal จริงๆเน้นการแซนจริงๆนะครับโล่นี้ก็จะตอบโจทย์ที่สุดนะครับหรือใครที่อยากจะไปใน way ของการกันไร้ธาตุอย่างที่ผมบอกนะครับก็ Cracked Buckler ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับเพราะว่ามันกันไร้ธาตุได้ตรงนี้ต้อง 12% นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เพิ่มอีกนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปใส่เซตคู่กับอีเดนเนี่ยก็จะกันไร้ธาตุได้เยอะหรือใครจะเสริมแบบการ์ดออกเบบี้อะไรเงี้ยเข้าไปก็ได้ก็คือคุณก็ถ้าคุณอยากแบบกันอาชูล่าสไตล์แบบเฮ้ยฉันไม่อยากโดนทีเดียวตายก็ลองบิวไปทางนี้ดูได้นะครับผม หรือใครที่แบบเอ้ยไม่ได้สนใจว่าจะ PVP ล่าบอสอะไรอยากแค่ฟาร์มมอนแรงๆ Undead แบบเวทอะไรพวกนี้แรงๆก็ตัว Exorcist Bible เหมือนเดิมนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะทำโล่ละกันนะส่วนโล่อื่นๆถามว่าใช้ได้ไหมอาจจะใช้ได้แต่มันก็ค่อนข้างแบบเฉพาะทางนะบางคนบอกว่าเอ้ย Thorny Buckler ก็สามารถเอามาแบบสะท้อนอาชูล่าได้นะแต่ว่ามันก็โอกาสก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็สามารถใส่ได้บางคนอยากเล่นสะท้อนกายสะท้อนเวทอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนแบบอินดี้ไปเล่นแบบสายหลบเลยก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าชาว Priest เราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยเราเล่นเป็น sprint เป็น goblin หรืออะไรดีนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันนะเพราะว่าแต่ละชุดแต่ละเซตเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันไม่ได้มีชุดไหนที่แบบว่าดีที่สุดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเป้าหมายการเล่นไม่เหมือนกันบางคนชอบ การที่ฮิวแรงๆไปล่าบอสจะได้ชนะคะแนนฮิวบางคนชอบเรื่องของความถึกตายยากๆโดนธาตุโน้นธาตุนี้เบาก็อาจจะเล่น goblin บางคนชอบแบบเฮ้ยฟาร์มมอนอย่างเดียวเน้น damage แรงเน้นแบบ ฟาร์มมอน one hit ได้หรือว่าอาจจะต่อยอดไปเป็นแบบสาย damage ฆ่าคนลง time space อะไรอย่างเงี้ยเราได้คะแนนเยอะๆเนี่ยครับก็มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนด้วยนะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นแล้วอยากจะไปทางไหนนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยการที่ผมพูด ในมุมมองผมไปเนี่ยอาจจะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์หรืออะไรไปบ้างนะครับจากคลิปนี้เนาะถ้าใครเห็นต่างหรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับเรื่องนี้นะยังไงสุดท้ายเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปของเกม RO ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ